ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงได้กับแจ็คสัน หวัง ว้าว
Hi.
สวัสดีครับ Jackson. I'm Jackson. Jackson ครับ So glad to be here. It's not luck, it's Pantene.
โอ้โห
ยกให้เป็นเขยไทยอันดับหนึ่งไปเลยค่ะสำหรับหนุ่มสุดฮอตขวัญใจอากาเซ่และทีมหวัง อย่างแจ็คสัน หวัง งานนี้นอกจากจะบินตรงมาหาแฟนๆที่กรุงเทพแล้วหนุ่มแจ็คสันยังได้พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวเมืองไทยด้วยค่ะ และก็ทำเอาแฟนๆฮือฮากันทั้งโซเชียลเลยล่ะค่ะ เนื่องจากคืนวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาแจ็คสันได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปกินหมูกระทะร้านหนึ่งแถวแถวสยามสแควร์อีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยมาแรงสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ซีรีส์ดังอย่าง King the Land ก็ได้พาสถานที่ท่องเที่ยวในไทยหลายแห่งออกไปสู่สายตาชาวโลกให้ได้เห็นกันมากขึ้นละค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยเวลามาถึงประเทศไทย ก็คงต้องเป็นอาหารไทยนี่แหละค่ะ ที่บอกได้เลยว่าโดนใจนักท่องเที่ยวสุดๆ โดยเฉพาะเมนูที่ใครๆก็รู้จักอย่างหมูกระทะนี่แหละจ้า